ใช้อำนาจในทางที่ผิดนะตะเกียนะ
หรือว่าอย่างนี้
เอ้ย ใช้อำนาจในทางที่ผิดนะตะเกียนะ
หรือว่าอย่างนี้
เอ้ย
ผมอะ รักสองแผมอะสองแค่ผมอะ ดาวแล้วสองแสนบาทดูเป็นของแท้ผมอะ
แค่หันไปก็เจอ เธอ ตามันไม่เหมือนเดิม ถ้าก็เปลี่ยนกันเธอเป็นไปได้ไหม เธอ ขอเปลี่ยนแปลง เป็น คน รักของฉันจากวันนี้
ใกล้ชิดเลย
แบบอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้
หรือว่า เอ้ย
ถ้าแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ใช้อำนาจในทางที่ผิดนะตะเกียนะ
หรือว่าอย่างนี้
เอ้ย
ถ่ายรูปใกล้ๆแบบ
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ดิอันนี้เขาให้แฟนทำนะปกติแล้วอ่ะ
เฮ้ย เราเราเป็นแบบเราหรือเปล่า
ใจฉันยังคอยอยู่ตรงนั้นรอให้เธอเปิด ดู
แรงสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช็อปเลย แบบไม่ต้องคิดเยอะ
เดี๋ยวผมขอตัวนี่ดีกว่าเซต
ก็ ก็ ก็เขาก็มาเขย่าแบบตึ๊ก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 
เออเรียกสติเรียกสติ
ใช่ เออได้ประมาณสองนาทีอ่ะ
ฟินอะฟินอะฟิน
ฟินเออฟินฟินแบบ
อ่า
มันคือแบบ ดู อันนี้คนนี้คนนี้ไปเรื่อยนะ
ไปเรื่อย
เออใช่ไหมดู
ใช่คนนี้
อ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะ
อ้าว ไม่ได้เกมอ่ะ
ไม่ถ่ายทำไมเนี่ย เออ เก็บกด
อุ้ยเยอะไปเตอร์